ทศชาติชาดก เรื่อง วิธูรบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยสัจจะบารมี ตอนที่ 4 เมื่ออาทิตย์ใกล้อัสดง ในเวลาสายัณหสมัย พระราชาทั้งสี่พระองค์ ก็ออกจากที่วิเวก มาพบกันเข้าโดยบังเอิญ ที่ริมสระโปกขรณี ที่มีน้ำใสเย็นสะอาด ดารดาษไปด้วยปทุมพันธ์หลายหลากชนิด ด้วยอำนาจแห่งความผูกพันที่มีมาตั้งแต่ ครั้งที่เคยเกิดเป็นเศรษฐีสี่สหาย ก่อกับสายใยในอดีต ยังสารสัมพันธภาพ ให้เหลือเยื่อใยอยู่ จึงเป็นเหตุให้ทั้งสี่พระองค์ ทรงพอพระทัยในการได้พบเห็นกันและกัน จึงได้ทักทายปราศัยกันด้วยไมตรีจิต ที่ประกอบด้วยเมตตา และถ่ายทอดผ่านมัทุรสวาจาอันจับใจ เกินจะหาใดเปรียบปาน ต่างก็โอภาปราศัย แนะนำกันและกัน จนเป็นที่รู้จักกันดีแล้ว ทั้งสี่พระองค์ ก็หาที่อันสมควรสำหรับพระองค์เอง เพื่อการสนทนาธรรม ที่จะมีขึ้นต่อไป ลำดับนั้น จอมเทพเทวินท้าวสกะเทวราชแห่งดาวดึงส์พิภพ ก็เปิดฉากสนทนาเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนว่า พวกเราทั้งสี่นี้น่ะ ต่างก็เป็นพระราชา ที่สมาทานอุโบสถศีลด้วยกันทั้งนั้น แต่เคยสงสัยกันไหมว่า ศีลของใครน่ะ จะยิ่งใหญ่กว่ากันเล่า สิ้นสุดคำตรัสของท้าวสกะเทวราช ท้าววรุณนาคราชนามว่าวรุณ รีบตรัสขึ้นก่อนว่า ศีลของข้าพเจ้าสิ ยิ่งใหญ่กว่าของทุกท่าน ข้อนี้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ สามเสียงประสานทักท้วงเป็นหนึ่งเดียวพร้อมๆกันว่า ท่านจอมบาดาล ไฉนท่านจึงได้กล่าวฉะนี้ล่ะ ท่านมีเหตุผลอะไรมาอ้างหรือ จึงกล้าที่จะการันตีศีลของพระองค์ได้ขนาดนี้เนี่ย พญาวรุณนาคราชตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลาย พวกท่านก็ทราบกันดีนะว่าพญาครุฑน่ะ เป็นศัตรูที่คอยทำร้ายพวกข้าพเจ้าซึ่งเป็นนาค เป็นศัตรูตัวฉกาจที่นาคสะพรึงกลัว ข้าพเจ้านะ แม้จะได้พบศัตรูผู้จ้องทำลายชีวิต อันเป็นที่รักยิ่งของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยังไม่โกรธพญาครุฑเลย สามารถข่มใจ ไม่แสดงความกลัวหรือความไม่พอใจออกมา ก็จากเหตุนี้ล่ะ ศีลของข้าพเจ้านะ จึงควรจะยิ่งใหญ่กว่าของทุกพระองค์ แล้วก็ตรัสเสริมอีกว่า ผู้ใดไม่ทำความโกรธในบุคคลที่ควรจะโกรธ ซึ่งเป็นคนดี เป็นผู้ไม่มีความโกรธทุกเมื่อ ถึงเขาจะโกรธขึ้นมาบ้าง ก็ไม่แสดงอาการออกมาให้เห็น บัณฑิตทั้งหลายเรียกคนเช่นนั้นว่า ผู้สงบในโลก ธรรมดาคนดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือคนสามัญก็ตาม ย่อมไม่โกรธต่อคนที่สมควรจะโกรธ เพราะเหตุที่เขาทำสิ่งที่ไม่ดีกับตนเอง และถึงแม้จะมีอารมณ์โกรธขึ้นมาบ้างเนี่ย ก็เก็บอารมณ์นั้นได้มิดชิด ไม่แสดงให้ใครรู้ว่าตัวเองน่ะกำลังโกรธ ซ่อนความโกรธได้มิดชิดภายใต้สีหน้าและท่าทางที่เป็นปกติ มีความยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา พญาครุฑได้ฟังดังนั้น ก็เอื้อนเอ่ยขึ้นมาบ้างว่า ธรรมดานาคเนี่ย เป็นอาหารชั้นเลิศของข้าพเจ้า และเหล่าครุฑทั้งหมด แต่ข้าพเจ้าเห็นนาคแล้วเนี่ย ก็อดกลั้นความอยากไว้ได้ ไม่ทำปาณาติบาตด้วยการฆ่านาคมาเป็นอาหาร เพราะไม่อยากทำบาปนะ และตั้งใจอดกลั้นความอยากในอาหารไว้ได้ ศีลของข้าพเจ้านี่สิ ยิ่งใหญ่กว่าหลายเท่านัก แล้วก็ตรัสเสริมต่อไปว่า ผู้ใด ถึงท้องพร่องอยู่ แต่ทนความอยากไว้ได้ เป็นผู้ฝึกดีแล้ว มีความเพียร บริโภคข้าวน้ำพอประมาณ ไม่ยอมทำบาปเพราะเหตุแห่งอาหาร บัณฑิตทั้งหลายเรียกคนเช่นนั้นว่า ผู้สงบในโลก วันนี้น่ะข้าพเจ้าเห็นพญานาคราชแล้ว ไม่จับกินเป็นอาหาร เป็นผู้ไม่ทำชั่ว เพราะความอยากในอาหาร ศีลของข้าพเจ้านี่สิยิ่งใหญ่กว่ามากมายนัก ย้อนถึงท้าวสักกะเทวราช ผู้เปิดประเด็นสนทนา ก็ได้ตรัสชมศีลของพระองค์บ้างว่า ข้าพเจ้านี่ เป็นจอมเทวินบนดาวดึงส์พิภพ ได้ประสบแต่ทิพยสมบัติ อภิรมย์อยู่บนเทวโลก ถูกห้อมล้อมด้วยนางเทพอัปสรนารี ที่มีความงดงามหาที่ติมิได้ สวยงามตระการตาอยู่ตลอดเวลา ทั้งวันและคืน ถึงกระนั้นน่ะ ข้าพเจ้าก็ยังอดทน สู้มายังดินแดนโลกมนุษย์ เพื่อรักษาศีล เพื่อประโยชน์แห่งการบำเพ็ญสมณธรรม เพราะเหตุนี้แหละ ศีลของข้าพเจ้า จึงยิ่งใหญ่ไพศาลกว่าของทุกท่านมากมายนัก ทรงนิ่งมองดูสีหน้าของทุกพระองค์ครู่หนึ่ง แล้วก็ตรัสต่อไปอีกว่า นรชนใดนะ ปล่อยวางการเล่นคะนองสนุกสนานได้ ละความเพลิดเพลินยินดีในกามคุณทั้งห้าได้หมดสิ้น ไม่พูดจาเหลาะแหละเหลวไหลแม้เพียงเล็กน้อย เว้นจากเมถุนธรรม กามกิจ และการประดับตกแต่งกายได้ บัณฑิตทั้งหลายเรียกคนเช่นนั้นว่า ผู้สงบในโลก ก็ในวันนี้นะ ข้าพเจ้าได้ละ สิ่งที่ไม่สมควรละ มีเหล่าเทพอัปสรนารีเป็นต้นนะ มาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่นี้ ศีลของข้าพเจ้าสิ จึงจะยิ่งใหญ่กว่าของทุกท่านหลายเท่านัก เมื่อท้าวสักกะเทวราชตรัสจบลง พระเจ้าธนัญชัย ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ ก็พร้อมที่จะเอ่ยอ้างศีลของตนเองเช่นกัน ส่วนว่าสาเหตุของการรักษาศีล พระเจ้าธนัญชัยนั้น จะเป็นอย่างไร และใครจะได้ชื่อว่า เป็นผู้รักษาศีลได้ยิ่งใหญ่ที่สุด โปรดติดตามตอนต่อไป